ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อสิ่งใด คำตอบจากพระพุทธเจ้า
ทุกคนเคยตั้งคำถามไหมว่า ชีวิตนี้เกิดมาเพื่ออะไร แล้วเราควรทำอะไรในชาตินี้ที่ได้เกิดมา
พุทธวจนะกล่าวว่า การเกิดมานั้นเป็นผลจากอวิชชาและความทะยานอยาก ทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ
ตลอดชีวิตเราต้องเผชิญกับความทุกข์ ทั้งการเกิดแก่เจ็บตาย ความพลัดพราก และความไม่ได้ดังใจ
จุดประสงค์ที่แท้จริงของการปฏิบัติธรรม คือการหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง และถึงซึ่งความสงบเย็นแห่งนิพพาน
พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราเข้าใจอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค คือหนทางอันประเสริฐสู่การดับทุกข์
เริ่มต้นด้วยการรักษาศีล ดำรงตนในความสุจริตทั้งกาย วาจา ใจ เพื่อสร้างพื้นฐานอันมั่นคงให้แก่จิตใจ
ฝึกฝนจิตให้ตั้งมั่น มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ เพื่อให้ใจสงบไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งกระทบ
เจริญปัญญา เห็นแจ้งตามความเป็นจริงของสรรพสิ่งว่า ทุกอย่างไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน
เมื่อปัญญาเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ความยึดมั่นถือมั่นจะคลายลง เราจะพบอิสรภาพและความสุขที่แท้จริง
ดังนั้นในชาตินี้ที่ได้เกิดมา จงใช้ชีวิตอย่างผู้มีปัญญา เพื่อเป้าหมายอันสูงสุด คือการพ้นทุกข์ทั้งปวง